เอายังไงช่าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจบแล้ว แล้วมันชนแผ่นเหล็กข้างหลังนี่แล้วนี่
เก็บสีหรือยังนี่
เก็บแล้วครับพี่
โอ้
เดี๋ยวพี่ขับรถยก
รอชมนะครับตอนยก ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ยกไหม ต้อง ไม่ใช่ง่ายๆครับต้องใช้คนยกเข้ายกออกนะครับหลายรอบมากกว่าจะได้ส่ง ดู อันนี้มาทำอะไรช่าง ฮะ สภาพนี้นะ ซ่อมได้เหรอนี่ ฮะ โอ้โห โอ้ยซื้อใหม่ไม่ดีกว่าอ๋อนี่ เอา ลองดูนะ เอามาย้ำหมุดครับแล้วก็ต้องซ่อมตรงนี้ด้วย น่าจะเป็นกันชน รถบ้านกรวด ถึงไหนแล้วน้องมะนาว สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้สวัสดีครับช่าง
ครับ
ทำอะไรเนี่ย
ต่อสายไฟครับไฟ
ต่อสายไฟ
ครับเขาปั๊ม
เข้าต่อยังนี่
โซล่า
ยกได้ยัง
ยังครับมันขึ้น
ฮะ
มันขึ้นตรงนี้ ตรงไอ้สโป๊กหลัง
ทำไมมันรั่วเหรอ
ครับ
ปั๊มรั่วเหรอ มอเตอร์รั่วเหรอ
ครับ
ไอ้ตัวนี้กดได้ไหม
ยังไม่ได้ใส่สายนี่
อ๋อ อันนี้ช่าง สายไฟ เดินระบบไฟก็ช่างคนนี้แหละ ตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรครับ
มันขึ้นแบบกระตุกกระตุกอะ
ขึ้นกระตุกกระตุก
ครับ
น้ำมันหมดหรือเปล่ามีน้ำมันไหมนะ
น่าจะเดี๋ยวลองดูครับ
อันนี้ฟิวอยู่ตรงไหนยัง ฟิว
ครับอยู่ใต้
ใส่กี่แอม
ใต้
ฮะ
อยู่ใต้
ใส่ไฟไอ้ฟิวกี่แอม
ใส่20ครับ
20
ที่จะบอก
โอ้โห อยู่ตรงนู้นบ่
โอ้เอาไว้ใต้
เอาไว้แบบมองเห็นง่ายๆนะ
เอาไว้ใต้ผมกลัวน้ำมันเข้า
ไหน
ผมลองหาตัวมา บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้น
น้ำมันรั่วไหม
มันซึมออกอยู่พี่เนี่ยมันซึมออกตรง ขอบเนี่ย
ไม่ต้องแกะมาอัดกาวหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นมีเก่า ไหนจะเป็นประกินหรือเปล่า ประกิน
งานซ่อมละมั้งนี่ ถ้าเราอัดแม่แรงดูสิ
แรงก็ไม่มีนั่นเลยไม่มีแข็งอะ
ตัวนั้นอ่ะ
ความจริงมันต้องแข็งใช่ไหม
ขึ้นไหมนั่น
ไม่ แล้วลองให้ต่อมาไหลลม
ไต่ลม
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นสงสัยจะต้องส่งเคลมแล้วมั้งนี่ ป๋าพลคนโก้ สวิตช์ทำงานนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นเลย อ่ะมาดูรถพี่นนท์กันก่อนนะครับรถผมก็เดี๋ยว รอก่อน <coughs> โอ้ นี่ สีอะไรนี่
สีเดียวกันกับรถพ่อ
ส้มเลย อันนี้คืออะไร
ปิดมอเตอร์
ปิดมอเตอร์ปิดยังไงครับไหน
ปิดด้านหลัง
ฮะ
มันติดบังฝุ่นมันต้องตัดบังฝุ่นก่อน
มันทำไมต้องปิดด้วย
กันน้ำ
กันน้ำ อ๋อมอเตอร์มันตรงนั้นเป็นมอเตอร์เนาะ
ใช่
กันน้ำ
มันติดบังฝุ่น
นี่มีกับแก้มด้วยครับ นี่ กินก่อนช่างกินก่อน จัดก่อน นี่นะ
ยังต้องอีกอย่างนึง
ตอนเย็นก็ ชักป๋องเนาะ โอ้ คันนี้มันต้องมีเหรอ
มาแล้ว
<laughs>
อย่างนี้ป่ะ
เรือไฟ
น่าอย่างนี้
กันน้ำเหรอ ต้องดูแลดีมากเลยนะเนี่ยกันชนสวยขนาดนี้แหมพังทีก็ร้องไห้เลยนะ ฮะ
ฮะ
มันต้องดูแลดีมากเลยนะ
ไม่เข้าอ่ะที่เคนไม่เข้าเลย
โอ้ยเลือกได้ไหมล่ะ
ได้
<laughs>
วิ่งจะวิ่งงานหมู่บ้าน
ต้องรักษาดีๆมากเลยนะกันชน แบบนี้
ยกได้รักษาอายุแต่อย่าไปให้ใครไปถอยช่วย
ไอเรื่องชนกองดินไม่มีปัญหาละ มันต้องรักษาแบบ ถอยตำกันอะไรเงี้ยนะ รถไหลชนกัน
เราเลยต้องระวัง
นั่นแหละ
เขาไม่ระวังเราเราก็ต้องระวัง
มันต้องระวังสุดๆเลยนะ ใครอยากจัดก็มานะ
เดี๋ยวมีคนอิจฉาปุ๊บถอยชน
<laughs>
หลัง
ก็นี่สภาพก็อย่างนี้แหละนี่ดู
นี่
ถ้าไม่รักษาถ้าลุย
นี่สงสัยถอยเบียดเปิดมั้งนี่
สภาพนี้ก็น่าจะเปิดอะถอย
หรือไม่ก็ดึงน็อต
เนี่ย ถอยแล้วก็เนี่ยมันเปิดมาอย่างนี้เลยเนี่ยนี่
อันนี้น่าจะต้องทิ้งเลยนะนี่
เหมือนมีการลากการอะไรแล้วโดนเนี่ยเพราะว่ารูล่างอยู่ตรงนี้ ซ่อมได้หรือเปล่าหรอก
รอดูครับว่าช่างต่อจะเนียนขนาดไหน ก็
ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนชายล่างใหม่เลยบอก
น่า
ตัวนี้ได้
จะว่าตีเลทเลยมั้ง
ตีเลทใหม่เลย
งานสร้าง สวยเลย
โอ้ถ้างานสร้างก็ทำได้ ต่อสายไฟยังนี่
เดี๋ยวลองยกดูครับ เฮ้ย เงาลง เงียบแก๊บ
สูงขนาดไหน
แต่ว่าชนอีกด้วย
รอ อาจารย์บีเพิ่ม อาจารย์บีเพิ่มมัน ครับ อาจารย์บีเพิ่ม
ฝืดๆบ่
มันครับ
ต้องอัดจาระบีเพิ่ม
อาจารย์
โอ้แต่นิ่มมากเลยนะ อันนั้นช่างกดตรงไหนนะ ไหนว่ารีโมท
รีโมทกำลังต่ออยู่
อ๋อกำลังต่อรีโมทอยู่ อ๋อมีสองระบบ
ใช่
นี่นะ
ลองกดเลยพี่ขึ้น
ฮะ ขึ้นลงตรงนี้เลยนะ
ใช่
ไหนอะ เราต้องกดแช่เหรอ
ใช่ใน
ขึ้นกดขึ้นยังไง
แม่ไอ้นั่นเป็นตัวตัดไฟ นี่ตัว
อ๋อนี่
ใช่
นี่นะ กดเป็นจังหวะได้ โอ้ยครับ
รับน้ำหนักได้กี่โล
โอ้นี่ตัวตัดไฟครับ มีระบบตัดไฟด้วย
เดี๋ยวเราต้องอาจจะมีก่อนเดี๋ยวให้ช่างนั่ง
เดี๋ยวผมเอาขึ้นอัดจระบี
ได้รู้100 กว่า
ยกได้10 ตันไหม เดี๋ยวอัดจาระบีก่อนมันจะมี บูทให้อัดจาระบีอยู่
ใช้กี่จุด 1 2 3 4 5 6 8 จุด
เปิดไฟติดไหมนี่ นี่ช่างกำลังต่อ รีโมทดูใช่ไหมช่าง
ยังไม่ติดเลย
ยัง
ยังไม่เข้าใจกับมันเลย
แต่
นี่ต้องอัดเช้าเย็นเหมือนแมคโครเลยนะเนี่ย
ใช่พี่
ใช่ไหม
หางานเพิ่ม
<laughs> นี่ โอ้ ทำได้สวยมาก ดูดิ เห็นไหม อันนี้ก็ได้งานเพิ่มนะอัดจาระบีเพิ่ม ใช่ไหม
ฝึกกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่มองมาเห็นแต่กันชน
นี่ครับ สุดอันนี้พอดีเลยโลโก้นี่ โอ้โห
มันยกขึ้นได้อีกอยู่แต่ว่า
จริงๆสูงกว่านี้ได้
ใช่
โอ้ใจจะแบบนี่รู้ว่า
แต่กูอันนี้ก็สุดแล้วพอแล้ว
ติดโลโก้กัน
มองถนนมาเห็นกันชนบ้างนี่
เดี๋ยวให้นนท์ขึ้นไปยืนดูนะนนท์กี่โล ฮะ
90 94
ถ้ามันไม่ไหว
ไหวไหมเนี่ย
ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องต่อ24
เอาเลย คืนเลย
ต้องใช้ไฟ24
ต้อง24
มันต้องใช้ไฟ24
ไม่ไหว
ไฟ12ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าประมาณ60 โลน่าจะไหวอยู่
อันนี้ใส่ไฟ12เหรอ
สับใส่
อ๋อสวิตช์มัน12เอ้ยรีโมท12ใช่ไหม
24ก็ได้อยู่
อ๋อสับใส่24ก็ได้
อันนี้สุดแล้วเนาะ สุดปุ๊บมันยันเลยนะ
มันจะยันมันจะรู้มือเลยรู้สึกเลย
อ๋อเวลากดที่นู่นรู้สึกว่ามันสุดแล้ว
ใช่มันเหมือนมันจะตัดมือ
อ๋อ นี่ถ้าได้เสียงสัญญาณเข้าหัวเก่งจะรู้เลย มันจะดี สัญญาณเสียง สุดแล้วอะไรเงี้ย อ๋อสับใส่ไฟ24ได้
ใช่ มันเป็นไฟ24นะใช้22ก่อน
เอาลองใหม่ไฟ24
สบายเลยแล้วนี่
เอา
เอ้ย โอ้
โอ้ไฟ24ขึ้นเฉยเลย
โห
เออ เอาลง
เออ ธรรมดาที่ไหน ขึ้นเลย
ขึ้นเฉยไฟ24ไฟ22ไม่มีแรง ก็ยังว่าแหล้วเนาะเจอกันใหม่เนาะ
โอ้ไปแป๊บไปต่ำ
โอ้สวยมาก ได้เลยทรงนี้นะครับ
พอดีเลย ออกงานบุญ ตอน
ใส่สองอันอ่ะพอดีแป๊บ
แล้วก็แป๊บล่างเดี๋ยวแป๊บล่างใช่ไหม
ใช่ ใส่แป๊บให้มันมันฟังมันสวย
แค่นี้ก็สวยแล้วอะ เจอกันใหม่ครับ
พอดีเหรอ